โอเคแป๊บนึงนะทุกคนนะ โอเคมา เอ้ยสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันใน เกมเก้าอี้ดนตรีผู้เล่นหนึ่งร้อยคนนะครับผมนะ และนี่ก็คือคนที่กำลังเล่นอยู่ และเราจะได้อยู่ในรอบ ต่อไปนะเพราะตอนนี้ยังไม่รู้ตอนนี้ผมเข้ามาช้าเกิน เก็บเงินไปก่อนแล้วกัน มาฮะเหลือผู้เล่นอีกหกคนละมา ใครเป็นผู้ชนะ มาละมาละ เออทำทำไมเธอทำหน้าอิโมจิงั้นเหรอไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อิโมจิ มันเหลือกี่คนละมันเหลือสามคนแล้วอะ เพราะฉะนั้นก็แปลว่าต้องเลือกละ เออเอออ้าว เออทื่อ โอเคน่าจะต่อไปนี้น่าจะเหลือก็อีกตัวเดียว เอาละไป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 โอ้ยออกตัวช้ามากเลยอ่ะ เอาเรียบร้อย เรียบร้อยฮะโอ้โห มาเดี๋ยวต่อไปเราจะเข้าอยู่ในรอบนั้นนะ แล้วความตลกของเกมนี้คือมันมีเสียง The Rock ด้วยเว้ย เริ่มอีกไม่นานให้เริ่มอีกไม่ช้าดิ เพิ่มเสียงเพิ่มแล้ว หน้าจอมืดๆนั่นน่ะ เฮ้ยหลักๆโอเค โอเคโอเคโอเค อ้าว อ๋อ เน็ตไม่ดี เอาเอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้เมื่อกี้เพิ่งนั่นเมื่อกี้เพิ่งเปิด Wi-Fi อ๋ออ๋ออ๋อตายตายโอ้โหตายเป็นเบื่อเลย โอ้โหเกมว่ะ เกมมันเริ่มไปแล้ว โอ้ย เริ่มใหม่เลย โอเคมาผมเข้ามาใหม่ละ โอ้ยยังมีผู้เล่นเยอะๆอยู่อะ เอาไงดีวะเนี่ยถ้างั้นเดี๋ยวไปเจอกันตอนที่ผู้เล่นน้อยๆเลยแล้วกัน ไม่ดิไปเจอกันที่ตอนที่เราเริ่มกันเลย มาแล้วทุกคนมาแล้วมาแล้วโอเคเตรียมตัวเตรียมตัว เอ้ย เตรียมเตรียมเดินนะผมเตรียมเดินเลย ไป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 อุ้ยอุ้ยได้แล้วได้แล้วเอ้ยเอาว่า ไหนใคร โอ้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 ยโอ้ยตายหมดเลยตายหมดเลย มา ไปไปไป เฮ้ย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 ไม่มี โอ้ย โอ้ยพวกเกรียนทั้งหลายเอาปืนไปยิงเก้าอี้ทำมะเขืออะไรวะ จบกัน ช่วงนี้ผมก็จะอัดคลิปน้อยๆหน่อยนะทุกคนนะเพราะช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลา ขอหยุดคลิปก่อนแล้วกัน มาฮะ โอเค สองหนึ่ง ไป ผม ผมไม่สิบเหรียญ ไปเลยไปรีบๆอึ๊บ เออเออ แล้วก็ ไปหมดเลย เตรียมวิ่งแล้ว ฮึบ เชี่ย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 เออได้ที่นั่งแล้ว <laughs> ฮะ มันอยู่ได้ไง ไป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 รีบรีบเลยมึงรีบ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 ฮึบฮึบเรียบร้อย ตัดหน้าเลย ตึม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  เตรียมเตรียมพร้อมเตรียมพร้อมครับท่านผู้ชม ไปแล้ว ไปแล้วปุ๊บ แล้วก็จะ <laughs> โอ้โห เสียงคือน่าขำมากเลย ไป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 โหเมื่อกี้ผมออกตัวเช้าอ่ะฮึบฮึบเอ้ยเอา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 โอเคผมเตรียม เฮ้ยผมตายอีกแล้วอะ โอเค ผมว่าคงมีแค่นี้แหละ เออ เพราะว่าไม่มีอะไรจะต่อละ ก็นะทุกคนนะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ มี obby ด้วย มาเรามาเล่น obby กันเถอะ โอ้ย โอ้ย อึ๊บ ไปได้ไปได้ไปได้โอ้มันต้องค่อยๆไปอ่ะ ไม่งั้นมันตกอ่ะ นาน ช่างไม่ต้องเล่น ไปไป ไป ค่อยๆค่อยๆไป เออ ได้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 อยู่ ฮึบ ฮึบ อึบโอ้ย อึบ อึบ โอ้โห โอ้โหผมเดินไปกระโดดสูงแล้วนะเยี่ย กูตกดีกว่า โอเค เออวันนี้มีแค่นี้นะครับผมไม่มีอะไรจะอัดต่อแล้ว เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยไม่ค่อย ไม่ค่อยทำคลิปเออเพราะไม่ค่อยไม่ค่อยทำคลิปแบบนาทีเยอะๆนะครับผมเพราะว่าพอดีเนี่ยเพื่อนก็ชวนเล่นเกมเนาะแล้วพอดีก็มีวาดรูปอีกด้วย วาดรูปอะแอนิเมชันอะประเทศประเทศที่อยู่ในลายเส้นอะ เออ ก็นะครับผมเราเออไป เพราะฉะนั้นเนี่ยก็นะครับผมเดี๋ยว ให้อัดไปละนะครับผมบ๊ายบาย